สวัสดีครับ สุขุสุคนสมองสุบอนครับพบพ้อกับช่องบ่าวแอ๊ดยายฝนเก่าครับมื้อนี้ พบพ้อกับบ่าวแอ๊ดมื้อนี้ เป็นงัวทองครับพี่น้อง <laughs> อีกแล้วครับขอโทษหลายๆ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าสัดส่วนเพิ่นจะเป็นจังได งามบ่งามครับสมกับราคาบ่ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเก่าครับ ครับผมไปครับพี่น้องไปเบิ่งนำกัน นะครับผมไปเบิ่งน้ำงัวน้ำกันครับ เปิดราคาเลยครับเปิดราคาก่อนเลยมื้อนี้ เปิดราคาไว้39ครับมื้อนี้ เป็นงัว บานๆครับ งัวกลางครับพี่น้องเป็นงัวกลาง เปิดไว้ในราคา39นี่ งัวทองครับพี่น้อง เป็นงัวทอง มีใบพร้อมครับ มีใบผสมพร้อมผสมหลอดด้วยครับพี่น้อง ทองสองในทองครับลูกสองในทอง ผสมหลอดครับพี่น้องครับ มีใบมีหลอด เรียบร้อยครับผสมวันที่11สิงหา ตอนนี้ก็ ประมาณ3เดือนครับพี่น้อง ประมาณ3เดือน มีทองแล้วประมาณ3เดือนครับพี่น้อง ท้ายสูง130บวกครับพี่น้อง35อยู่บ่35อยู่ครับเป็นเจ้าของบนวาครับพี่น้อง ครับ สี เป็นสีหยังก่อน สีจำปาบอกเขาเอิ้นนี่ สีแดงๆเนาะครับ กะงัวก็จากตื่นเบาแอนแหน่จังหน่อยครับพี่น้อง <laughs> ก็คือว่าล่ะเนาะ มันตื่นจังไดล่ะครับ โอ้ย ขาตกขาถอนบ่มีเด้อครับพี่น้องเด้อ โรคภัยไข้เจ็บบ่มีครับ เป็นเครื่องดำครับพี่น้องเป็นเครื่องดำ อุ้ยแดดก็ฮ้อนฮ้อนคักครับพี่น้องมื้อนี้ ไปครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ ครับ นม สีเต้าครับพี่น้อง ลึงบืออุ้ยงาม ย้อนดีครับพี่น้อง ลึงอุ้ยสุดยอดเลยครับ สีงามสีงามครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เบิ่งรายละเอียดนำกันครับ ลึงบืองามๆครับพี่น้อง สีงามๆครับพี่น้องอุ้ยออกแดดนี่แห้งสีงามเลยครับพี่น้อง ในราคา39,000นี่ ถือว่าโอเคเลยครับงัวทอง3เดือน การอยู่ครับ น่าซื้อไปเลี้ยงครับพี่น้อง กินยาดีครับ ถ่ายใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่ครับ ถ่ายใหญ่ๆเครื่องดำครับพี่น้อง หางยาวๆ นี่ครับ เบิ่งน้ำกันครับ ท้องอ่างดีเนาะ ท้องอ่างดีครับ ลูกตัวแรกเพิ่นก็อู้ยออกมาแดงงามครับพี่น้องเพิ่นทรงลูกงามครับ แดงจึงครึ่งเลยครับ เพิ่นปล่อยไปแล้วครับพี่น้อง ลูกมันนะเขาจะเอาไปแล้ว งวดสาวท้องสองครับพี่น้อง ถือว่าสักยังสดครับ ยังสดหลาย อนาคตไกลครับพี่น้อง งวดตัวนี้ ครับ ยังสามารถที่จะเอาไปผสม พองามๆได้อีกขั้นลูกตัวนี้ออกมางามนี่อุ้ยในการครับผสมพองามปานนี้จังได้ก็ออกงามออกมางามครับ ก็งัวผมซื้อว่าสิตื่นกล่องแหน่จังน้อยครับเป็นงัวเชียงครับงัวเชียงงัวเชียงงัวบ่ดื้อครับเป็นงัวบ่ดื้อ งัวตื่นเพิ่นฉีดยา ไอ้กันโรค มันก็เลยตื่นมาเลยครับ จับมันแห้งโพด ครับ สนอกสนใจกับเบอร์โทรใต้คลิปนะครับใต้จอ ครับ เล็บงามครับเล็บงาม เล็บดีครับ เล็บสวยงาม กีบเล็บงามยังก็งามเบิดครับ ถ่ายใหญ่ครับพี่น้อง แค่แม่นั้นงัวดื้อบ่มันบ่แม่นจังซี่ครับ บ่แม่นลักษณะงัวดื้อจังซี่ อันนี้งัวตื่นครับพี่น้อง นี่ครับ อ่ะ เอาล่ะเนาะ
ให้มันกินยาเลย
เออ <laughs> เดี๋ยวจะได้ให้มันกินยาก่อนนี่ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับผม คลิปนี้ สวัสดีครับ